ๆ ปัง เสียงประตูห้องศิลปะกระแทกเปิดอย่างแรงแสงไฟ จากโถงทางเดินพุ่งเข้ามาพอดี ทุกอย่างกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง และหุ่นปั้นกลับไปอยู่ที่มุมห้องเหมือนเดิม นัดรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกจนแทบกรีดร้องออกมาคือ บนไหล่ของหุ่นปั้น มีรอยมือเปื้อนฝุ่นของเขาติดอยู่ นัดหอบหายใจมือเย็นเฉียบแม้อากาศร้อนอบอ้าวเขาเถยชาชาสายตายังจับจ้องไปที่หุ่นปั้นที่กลับไปยืนนิ่งสนิทอยู่มุมห้อง แต่รอยมือเปื้อนฝุ่นบนไหล่ของมัน ยืนยันว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อครู่มันไม่ใช่ภาพหลอน นัดยกมือขึ้นมาดูมือของเขายังสั่น และที่ปลายนิ้วของเขามีเศษฝุ่นปูนติดมา นี่มันอะไรกัน เขา